สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นการเขียนลายรดน้ำ ก่อนอื่นก็ต้องมา รู้จักกับวัสดุในการเขียนลายรดน้ำก่อนนะครับผม อันนี้ครับ ก่อนเขียนก่อนอื่นเลยเราต้องทำความสะอาดพื้นด้วย ดินสอพองตัวนี้นะครับทำความสะอาดเพื่อให้ขจัดคราบไขมันมันหลุด นะครับแล้ว ส่วนที่สองก็คือเรื่องแบบนะครับผม เนี่ยแบบที่เรา มีมาแล้วเราก็เอาไปลงไข ลงกระดาษไขแล้วก็เจาะรูนะครับผม นี่เจาะรูเป็นกระดาษไข เจาะรูก่อนนะครับผมเจาะรูเสร็จ เพื่อที่จะ ตบลวดลายรูที่เป็นรูที่เราเจาะไว้เนี่ยให้ลงบน นี้ก่อนนะครับ ลงตรงที่มันเห็นเป็นรอย ปุแบบนะครับผมอันนี้เป็นเส้นขาวๆเห็นไหมจุดขาวๆเห็นไหมครับ อันนี้ ส่วน อันนี้ เมื่อมันไม่ชัดหรือมันลบไปเนี่ยเราจะใช้ ส่วนนี้นะครับเราจะใช้ดินสอขาว ในการเขียนร่างลงไปเพิ่มเติมนะครับผม ดินสอขาว ผมจะหาดินสอขาวให้ดูก่อนดินสอขาวนะครับผม ดินสอขาวล่างลงไป ส่วนที่มันไม่ชัดเนี่ยมันเบลอมันหายไปเนี่ยเราใช้ดินสอขาวล่างเสร็จแล้วก็ใช้พู่กันที่เบอร์โตหน่อยแล้วก็จะตัด เส้นโครงนะครับผม พอได้เส้นโครงเราก็จะลงรายละเอียดเห็นไหมฮะก็จะมีการใส่เส้นแล สีหอระดานที่ใช้เนี่ย นะครับ ก่อนจะเขียนเนี่ย เราต้อง test ก่อน test ลงบนพื้นนี่แหละครับลงบนพื้น เนี่ยพอ test ดูว่าส่วนผสมมันได้แล้วเราก็เช็ดถ้ามันคือเช็ดถูแรงๆแล้วไม่ออกก็ถือว่าใช้เขียนได้นะครับผมอุปกรณ์การเขียนมันก็จะมีหอระดาน นะครับหอระดานก็จะเป็น ผงเป็นเกล็ดมาให้ก่อนแล้วเราก็มาโขกบดละเอียดอีกที ใส่โกรก ผสมกับ กาวกระถินแล้วก็น้ำฝักส้มปล่อย นะครับอันนี้ ก็จะเป็น กาวกระถินก็จะเป็นก้อนกาวที่เกาะอยู่กับต้นไม้นะฮะ ต้นกระถิน อันนี้ก็ฝักส้มปล่อย นะครับแค่ต้มละลายน้ำร้อนก็ใช้ได้แล้ว ส่วน อันนี้ดินสอพองก็จะ ผสมเอาไว้ เพื่อที่จะเวลาเราเขียนผิด แล้วก็สามารถใช้น้ำกับดินสอพองเนี่ยเช็ดลบออกได้ ถ้าเราใช้น้ำเปล่าๆเช็ดเนี่ย กาวมันไม่หลุดนะฮะ มันต้องเอาให้กาวหลุดออกมาด้วยมันถึงจะ เขียนทับไปใหม่ได้นะครับผม นะครับกรรมวิธีการเขียนแล้วอุปกรณ์มันก็ คงมีเท่านี้การเขียนเนี่ยหนึ่งสำคัญคือไม้รองมือ เพราะว่ามือเราจะไม่ลงไป แตะกับ พื้นผิวเลยเพราะว่าเดี๋ยวความเค็มของเหงื่อเราเนี่ยจะไปโดน นะฮะไปโดน ผนังเป็นพื้นมันอ่ะมันทำให้การเช็ดลักไม่ติด อันนี้เป็นลักนะฮะ ลักเราก็ใช้ลักแดง ในการเช็ดลักก่อนที่จะปิดทองในขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็เขียนมาได้ครึ่งทางแล้วเรารอเช็ดลักนะครับผม เดี๋ยวกระบวนการเช็ดลักจะปิดทอง ก็จะว่ากันอีกคลิปหนึ่งส่วนคลิปนี้ก็ นำมาให้ดูเป็นพอสังเขปนะครับเห็นที่ขาวๆนั่นคือแบบที่ปลูกไว้เราก็จะยังไม่เอาออกจนกว่าเราจะเขียนเสร็จปลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะลบไปเรื่อยๆนะครับผมก็คอยตบใหม่เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับที่ชมกันจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ